เรื่องเก่า เล่า หลอน เรื่องนี้เกิดขึ้นราวๆ50 ปีมาแล้ว แกชื่อคุณยายสา แกมีลูกชาย2 คนวัยกำลังน่ารัก คนโตน่าจะสัก4 ขวบเห็นจะได้ คนเล็กเพิ่งจะเริ่มพูดได้ไม่กี่คำ แกเล่าว่าอยู่มาวันหนึ่งก็ฝันว่ามีผู้หญิงมาหาแล้วบอกให้ไปขุดเอาสมบัติ ถูกฝังอยู่ข้างกอไผ่ทางทิศใต้ของบ้านที่แกอาศัยอยู่ เป็นค่าตอบแทนจากการที่ยายสาแกช่วยดูแลลูกชายของเธอ และก็ใกล้ถึงเวลามารับตัวลูกชายกลับแล้ว ให้ไปขุดเอาไหสมบัติเสียก่อนจะหมดเวลา แกเป็นกังวลมากได้แต่ปรึกษากับตาจ่อยสามีคู่ทุกข์คู่ยากของแก ได้ผลสรุปว่า ก็แค่ฝันไปเอง ความจริงแม้ปากจะบอกแบบนั้น แต่ลึกๆในใจ ยายสาวิตกมากในตอนนั้น เนื่องจากเงื่อนไขของการพบเจอไหก็ต้องแลกด้วยการสูญเสียดวงใจอันเป็นที่รัก มันหมายถึงอะไรแกก็ยังไม่เข้าใจในตอนนั้น สิ่งที่เกิดขึ้นทำให้แกหวั่นใจอยู่ลึกๆ ไม่อาจคลายความกังวลได้ และตอนนี้ก็มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นกับลูกชายคนโต บ่อยจนเป็นที่กังวล แกบอกว่าตกบ้านบ้าง อยู่ดีๆ ไม้แห้งหักลงมาเกือบโดนหัวลูกชายที่วัยกำลังซุกซน บางวันเดินอยู่ดีๆ ลูกชายก็วิ่งออกไปถูกจักรยานชนเอา สมัยนั้นจักรยานยังถือเป็นปัจจัยหลักในการเดินทาง และส่วนใหญ่ก็มีแต่จักรยานผู้ใหญ่ จักรยานเด็กยังไม่ทำออกมาขาย คิดดูว่าเด็กอายุไม่กี่ขวบโดนรถชนต่อหน้าต่อตาแม่ โลกจะถล่มทลายแค่ไหน ถนนหนทางในสมัยนั้นก็ใช่ว่าจะกว้างเหมือนทุกวันนี้ และจักรยานบ้านนอกเบรกก็ไม่มี เขาใช้รองเท้าแตะขัดล้อหน้าเอาไว้เท่านั้นเอง พอฉุกเฉินมาเร็วก็เบรกไม่ทัน ตอนที่ลูกชายคนโตยายสาถูกรถจักรยานชน แกยืนอุ้มลูกคนเล็กอยู่ใกล้ๆ ไม่ทันเห็นลูกวิ่งสน แกเล่าอย่างเหนื่อยหน่ายใจว่า ลูกชายแกอยู่ๆก็โดนหมากัดบ้างก็มี ตอนนั้นยายสาหวั่นว่าความฝันของแกจะกลายเป็นเรื่องจริงขึ้นมา หากพบเจอไหจริง แกก็ต้องสูญเสียดวงใจดวงน้อยๆของแกไปแน่นอน แกเชื่อว่าอย่างนั้น สุดท้ายความฝันที่น่าหวาดวิตกก็กลายเป็นเรื่องจริง เมื่อลูกชายคนโตเริ่มเข้าโรงเรียนชั้นป.1 เปิดเทอมได้ไม่กี่วัน สามีคู่ชีวิตของแกต้องรับหน้าที่ดูแลแทน คอยรับคอยส่งลูกไปโรงเรียน เนื่องจากว่าตัวแกต้องไปนอนเฝ้าที่โรงพยาบาลในตัวเมือง เพราะ ลูกชายคนเล็กไม่สบาย ภาษาท้องถิ่นเขาเรียกว่า ไข้หมากไหม้ภาษาหมอเหมือนจะเรียกว่าไข้เลือดออก บางคนก็จะเข้าใจว่ามันคือไข้รากสาด ไม่ว่ามันจะชื่ออะไร เป็นอันเดียวกันหรือไม่ สิ่งนั้นก็ได้พรากชีวิตอันบริสุทธิ์ของเด็กน้อยไร้เดียงสา ที่เพิ่งจะเริ่มเรียกคำว่าแม่เป็นคำแรก เด็กที่เคยแก้ผ้าวิ่งเล่นหยอกล้อกับพี่ชายตามประสาในชนบท เขาไม่รู้จักความตายเสียด้วยซ้ำ แล้วเขาจะรู้ตัวไหมว่าเขาตายแล้ว เวลาหิวเขาจะไปกินข้าวที่ไหน ใครจะเป็นคนป้อน และเวลาร้องไห้ใครจะเป็นคนปลอบ งานศพผ่านไป ลูกชายคนเล็กของแกถูกฝังเอาไว้ในป่าช้า ภาพสุดท้ายใบหน้าที่ขาวโพลนเต็มไปด้วยแป้ง ยายสาจำได้จนถึงทุกวันนี้ หลังงานศพยายสากับตาจ่อยสามีของแกเข้ามาปรึกษาคุณตาของผู้เล่า ซึ่งถือว่าเป็นผู้ให้คำแนะนำด้านนี้ได้น่าเชื่อถือพอสมควร แกบอกว่าตอนแรกก็ไม่ต้องการ แต่ตอนนี้หากสิ่งที่ฝันเป็นจริง อาจจะช่วยให้ลูกชายคนโตได้มีโอกาสร่ำเรียนสูงๆอย่างไม่ต้องลำบาก จากนั้นทั้งหมดก็พากันถือจอบเสียมออกไปตอนกลางคืน พร้อมกับธูปเทียนดอกไม้ มุ่งหน้าตามทิศทางและจุดฝังไหสมบัติในความฝันของยายสา พอรุ่งเช้าจึงทราบว่าไหสมบัติใบนั้น ไม่มีเหมือนอย่างที่เคยฝันถึง คุณตาบอกว่าของแบบนี้มีเงื่อนไขหากไม่ได้ไปตามวันเวลาที่กำหนดจะไม่เจอ สุดท้ายยายสาก็ไม่เจอไหสมบัติ ชีวิตแกก็ต้องดำเนินไปแบบไม่ปกติสุขสักเท่าไหร่ ปริศนาใหม่ก็บังเกิดกับครอบครัวของแกอีกครั้ง ลูกชายคนโตก็มีอาการแปลกๆ นั่งนั่งอยู่ ก็หันเหลียวซ้ายแลขวา มองหารอบตัว มีอาการแบบนี้บ่อยๆ แกอดใจที่จะสงสัยไม่ได้จึงถามไปตรงๆ และได้คำตอบจากแววตาที่ใสซื่อจากลูกชายว่าได้ยินเสียงน้องชายหัวเราะอยู่ไกลๆ แถวนี้ไม่รู้ว่าที่ไหน เท่านั้นแหละน้ำตายายสาก็ทะลักออกมาด้วยความอัดอั้น แล้วแกบอกลูกชายไปว่าน้องไปอยู่กับแม่ที่แท้จริงของเขาแล้ว และมีความสุขดี แม่ของเขาพาน้องมาเข้าฝันบอกแม่แล้ว ยายสาบอกเล่าทั้งน้ำตา แกยังจำภาพใบหน้าใสซื่อแบบงงๆของลูกชายคนโตได้ในขณะนั้น เท่านั้นยังไม่พอ ความแปลกยังไม่จบ ทุกๆเย็นจะมีเสียงขันตักน้ำกระทบกับโอ่งมังกร ขันสมัยก่อนจะเป็นขันอลูมิเนียม ในสมัยนั้นขันพลาสติกยังไม่มีขายและยุคก่อนก็มีแต่น้ำบาดาล กับน้ำบ่อเท่านั้นจะใช้น้ำก็ต้องใช้ขันตักอย่างเดียว ยายสาจำได้ว่าลูกๆทั้งสองชอบแย่งกันเล่นควงขันตอนอาบน้ำทั้งคู่จะใช้นิ้วชี้จิ้มลงไปในขันที่ลอยอยู่ในโอ่งมังกร แล้วก็ควงหมุนหมุนวนวนแล้วขันก็จะไปกระทบกับขอบโอ่งมังกร ดูท่าทางสองคนพี่น้องสนุกสนานกันมากแกต้องคอยมาเร่งหรือไม่ก็อาบน้ำให้เลย ทั้งสองคนถึงจะเลิกได้ถ้าไม่อย่างนั้นก็นานมัวแต่สนุกสนานกันอยู่อย่างนั้น ไม่สนใจจะอาบน้ำแข่งกันเล่นอยู่แบบนั้นเป็นชั่วโมงชั่วโมง การเล่นควงขันในโอ่งน้ำนี้ยายสาบอกว่าลูกทั้งสองคนจะชอบแย่งกันเล่นและเล่นได้ทุกโอ่งทุกครั้งที่มีโอกาส สมัยนั้นมีเงินแค่ใช้ในความจำเป็นจึงไม่มีเงินซื้อของเล่นให้ลูกๆอย่างมากก็ม้าก้านกล้วยและเศษไม้ที่ตาจ่อยผู้เป็นพ่อทำให้ลูกๆเล่นกันเท่านั้น จากอาการหูแว่วได้ยินเสียงหัวเราะของลูกชายคนโตยังไม่พอ ทุกเย็นหลังพระอาทิตย์ตกจะมีเสียงขันอลูมิเนียมกระทบกับขอบโอ่ง อยู่บ่อยครั้งไม่ต่างจากสมัยที่ลูกสองคนชอบแย่งกันเล่นควงขันน้ำในโอ่ง แกกับสามีทนความสงสัยไม่ไหวยายสาจึงให้ตาจ่อย ถือตะเกียงน้ำมันก๊าซไปพิสูจน์ให้เห็นกับตาส่วนยายสาแกบอกว่าแกไม่ได้กลัวผีแต่กับการที่รู้สึกว่าดวงวิญญาณของลูกชายมาอาบน้ำที่เดิม ทำแบบเดิมซ้ำๆเหมือนวันเก่าๆตาจ่อยกลับมาเข้ากระท่อมน้อยมุงฟางพร้อมกับตะเกียงอันเดิมและปริศนาก็เฉลยออกมา เสียงขันน้ำกระทบกับขอบโอ่งที่ได้ยิน มันมาจากสาเหตุ ตาจ่อยบอกว่ามันคือเขียดตะปาด กระโดดเกาะขันที่ลอยอยู่ในโอ่งจึงทำให้ขันไปกระทบกับขอบโอ่งแล้วเกิดมีเสียงดังขึ้นมา นั่นคือสาเหตุ และความสงสัยก็ยังไม่หมดเขียดตะปาดตัวนั้นทำไมมันต้องมากระโดดเกาะขันเป็นชั่วโมงชั่วโมงไม่ยอมอยู่นิ่ง ผิดวิสัยเขียดตะปาด ที่ชอบซ่อนตัวเงียบตามซอกหลืบ แล้วก่อนหน้านี้มันทำไมไม่กระโดด ทุกวันนี้ยายสาแกก็ยังคงเชื่อเขาแค่ฝากเลี้ยงลูกชายและ ตามตัวกลับเมื่อถึงเวลา สรุปก็คือยายสากับตาจ่อยไม่พบเจอไหสมบัติตามคำสัญญาที่มีในฝัน แต่ก็ยังดีที่แกยังเหลือดวงใจอันล้ำค่ามหาศาลให้ดำรงชีวิตอยู่ต่อ หากลูกๆเป็นคนดีกตัญญูรู้บุญคุณแกบอกว่านั่นแหละคือสมบัติอันมีค่ากว่าสิ่งใดในโลก บางเรื่องราวก็พิสูจน์ยาก ว่าสิ่งนั้นจะเป็นอะไรขึ้นอยู่กับว่าคุณไปถามใคร ถามนักวิทยาศาสตร์คำตอบก็จะเป็นแนวทางและหลักการของวิทยาศาสตร์ หากถามหมอผีคุณก็จะได้แนวทางของหมอผี คุณตาของผู้เล่ายังเคยบอกว่าสมบัติผี ไหผี หรือของแบบนี้มีอยู่หลายลักษณะ หากผีให้แล้วเราต้องไปขุดตามกำหนดนัดพร้อมกับเงื่อนไขที่เขาบอกเอาไว้ถึงจะเจอ อีกลักษณะก็คือดวงวิญญาณที่เฝ้าสมบัติต้องการไปเกิดใหม่ หรือหมดพันธสัญญาตามกำหนดเวลาที่เฝ้า พันธสัญญานั้นก็จะแปลได้หลากหลายทาง ทางหนึ่งก็อาจมีเงื่อนไขที่ว่า ชะตาพาเจ้าของเดิมมาพบเจอกับสมบัติของเขาเองเมื่อกลับชาติมาเกิดอีกครั้ง หรือดวงวิญญาณที่เฝ้าอาจจะตัดสินใจมอบสิ่งนั้นให้กับผู้ใดผู้หนึ่งที่คิดว่ามีคุณสมบัติพอก็เป็นไปได้ ที่สำคัญหากผู้ใดไปลักไปหยิบมาผิดวิธี หรือไม่แกร่งกล้าทางวิชาอาคมก็จะมีอันเป็นไปในเวลาไม่นานนัก หลังจากที่ไปหยิบของสิ่งนั้นมา ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านอยู่รอดปลอดภัย ไร้ทุกข์ไร้โศก ไร้โรคภัยใดๆทั้งปวง ขอให้ร่ำขอให้รวยกันทั่วหน้า สวัสดีครับ